ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สืบพงษ์ธนสารวิมลค่ะ หน่วยมะเร็งวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการรักษาด้วยยาค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับก็ ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบ <laughs> เอาอันนี้ย้อนใช่ไหมโอเคโอเคน่าจะได้นะ โอเคครับครับก็ เอ่อจริงๆก็ ของผมก็จะพูดถึงเรื่องเรื่องการรักษามะเร็งตับแล้วก็ท่อน้ำดีด้วยยานะครับ ก็ต้องยอมรับว่า เรา จริงๆเราการรักษาด้วยยาเนี่ย ข้อดีที่สำคัญก็คือยามันไปได้ทั้งตัวนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับยานี่จะไม่เหมือนกับที่อาจารย์อาจารย์ณัชชาบอก ของอาจารย์ณัชชานี่จะเป็นยาที่เขาให้เฉพาะที่ที่ตับ อันนั้นเราถือว่าเป็นการให้ยาเฉพาะที่ แต่ว่าเวลาเราพูดว่าเรากำลังทำการรักษามะเร็งด้วยยาเนี่ยเราจะหมายถึงการให้ยาซึ่งยาไปทั้งตัว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า systemic therapy ก็คือไปไปทั้งระบบทั้งตัว อันนี้ก็ด้วยเหตุว่ามะเร็งลักษณะสำคัญของเขาคือว่าพอเขาดำเนินโรคถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแพร่กระจายไปในส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาเพื่อให้ได้ผลดีเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเป็นการรักษาเพื่อให้ได้ผลทั่ว ทั้งหมดทั้งร่างกายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมะเร็งที่อยู่ในระยะท้ายๆนะไม่ใช่มะเร็งที่อยู่ในระยะต้นๆนะครับ ณ ปัจจุบันนะฮะการรักษามะเร็งเนี่ยยาณปัจจุบันเราอาจจะบอกได้ว่ามีมีอยู่สามชนิดหลักๆนะครับ อันดับแรกก็เป็นยาที่ทุกคนรู้จักคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือยาเคมีบำบัดนะครับ อันดับถัดมาที่สองก็เป็นยามุ่งเป้านะฮะ targeted therapy นะครับ และสุดท้ายคือณปัจจุบันเป็นยาที่น่าจะใหม่ที่สุดแล้วคือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ หรือว่าปัจจุบันที่เราเรียกว่าเป็น immunotherapy นะครับ chemotherapy หรือยาเคมีบำบัดเนี่ยทุกๆคนคุ้นเคยกันได้ยินกันมาตลอดนะครับ ได้ยินทั้งใน ใน แง่ร้ายแล้วก็แง่ดีนะครับนะแง่ดีก็คือมันก็สามารถรักษามะเร็งได้ค่อนข้างดี โดยหลักการนี่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ คือว่ามะเร็งมันแบ่งตัวเร็ว มันขยายตัวได้เร็ว แล้วมันก็กระจายที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นหลักการรักษาของยาเคมีบำบัดก็คือว่ายาเนี่ยไปจัดการเซลล์ที่แบ่งตัวเร็ว แล้วทำให้เซลล์ที่แบ่งตัวเร็วเนี่ยมันถูกกำจัดไป แล้วมะเร็งก็เลยถูกกำจัดไปด้วย มันโดยหลักการก็คือการที่เราให้ยาไปเนี่ยมันก็ตรงกับ ลักษณะโรคของมะเร็งนะแต่ขณะเดียวกันปรากฏว่าร่างกายเราก็มีเซลล์ที่แบ่งตัวเร็วเหมือนกัน ก็เลยได้อาการข้างเคียงไปด้วย แล้วก็ต้องยอมรับว่ามะเร็งต่อให้มันมีพฤติกรรมคล้ายๆกันก็คือว่ามันแบ่งตัวเร็วก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันในความแบ่งตัวเร็วของเขา มันมันยังมีลักษณะสำคัญอื่นๆที่แตกต่างกันไปอีกนะ เพราะฉะนั้นข้อดีของยาเคมีบำบัดอย่างหนึ่งคือว่าเราจริงๆเราสามารถพิจารณาให้ในมะเร็งที่แบ่งตัวเร็วเกือบจะทุกชนิดนะครับ แต่ข้อเสียที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่า เราไม่ได้สามารถบอกได้แน่ๆนะว่าจริงๆแล้วว่าเราให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยใครบ้างที่จะได้ผล เราก็ได้แต่บอกว่าเนี่ยมีโอกาสจะได้ผลสักกี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับชนิดขึ้นอยู่กับโรคอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ขึ้นอยู่กับโรคขึ้นอยู่กับยานะ คราวนี้ก็เป็นเหตุว่าพอเรามีความรู้มากขึ้นเรารู้ข้อเสียของยาเคมีบำบัดเราก็มีการพัฒนายาอื่นขึ้นมาเรามีความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งมากขึ้นเราก็บอกได้ว่ามะเร็งจริงมันมีความผิดปกติที่แตกต่างกันในระดับโมเลกุลระดับยีนระดับอะไรก็ว่าไป และความรู้ที่เรามีมากพอเราบอกได้ว่าเฮ้ยมะเร็งบางอย่างเนี่ยมันมียีนผิดปกติบางอย่างซึ่งเราสามารถให้ยาที่จำเพาะกับไอตัวยีนผิดปกติดังนั้นนั้นๆได้เนี่ยเราก็เลยจะมียาที่เรียกว่ายามุ่งเป้าเนาะยามุ่งเป้ามันก็เลยมีความจำเพาะกับมะเร็งเป็นพิเศษใช่ไหมครับมันก็คือเป็นมะเร็งที่มีความผิดปกติของยีนหรือว่าโปรตีนสักอย่างหนึ่งแล้วปรากฏว่ายาเนี่ยก็ไปจัดการกับไอ้โปรตีนหรือยีนเหล่านั้นก็เลยทำให้สามารถรักษามะเร็งได้เนาะข้อดีที่สำคัญคือความจำเพาะที่บอกไปการให้ยามุ่งเป้านี่ก็ดูเหมือนเราก็จะหวังผลได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ดูเหมือนอาการข้างเคียงก็น่าจะลดลงด้วยเพราะว่ามันดูมีความจำเพาะมากขึ้นเนาะ ข้อเสียที่สำคัญก็คือปรากฏว่าพอเราเราเราบอกว่ามันต้องจำเพาะมากขึ้นเนี่ยก็ในสุดแล้วคนไข้อาจจะมีจำนวนไม่มากที่จะสามารถได้รับยาได้ด้วยเหตุว่ามันไม่ได้ตรงกับตัวโรคของเขาและขณะเดียวกันมันเป็นยาใหม่เนาะมันก็มักจะมาพร้อมๆกับราคาที่แพงนะครับนะ ถัดมาสุดท้ายคือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะเราก็จะเริ่มได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันบำบัดใช่ไหมครับ โดยหลักการก็คือว่ามะเร็งนี่มันถือว่าเป็นเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเราเนอะถึงแม้ว่ามันจะกลายมาจากเซลล์ปกติก็ตามนะแต่มันถือว่ามันมีความแปลกปลอมอยู่มันไม่เหมือนกับเซลล์ร่างกายปกติเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายก็จะมี ปฏิกิริยาหรือว่าการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อเซลล์มะเร็งด้วยคล้ายๆกับที่มันตอบสนองกับเชื้อโรคที่เราได้เวลาเราติดเชื้อเนาะก็จะมีภูมิต้านทานที่มาต่อต้านการติดเชื้อนั้นในมะเร็งก็มีเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามะเร็งเนี่ยมันฉลาดกว่าพวกเชื้อโรคเนาะ ปรากฏว่ามะเร็งเนี่ยมันก็หาวิธีที่จะยับยั้งไอ้ตัวระบบภูมิต้านทานของเราได้ระบบภูมิคุ้มกันของเราได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไม่สามารถกำจัดเซลล์มะเร็งได้ เพราะฉะนั้นพอเรามีความรู้มากขึ้นเนี่ยเราปรากฏว่าเราบอกว่าเราไปรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งมันมีกลไกอะไรบ้างที่มันยับยั้งระบบภูมิคุ้มกันของเราเราก็เลยหายาที่มาจัดการไอ้กลไกที่ตัวมะเร็งเนี่ยมาต่อต้านระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแล้วเลยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกลับมาจัดการกับมะเร็งได้อีกนะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเวลาเราพูดว่า immunotherapy เนี่ยส่วนใหญ่หรือภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ไปทำให้ตัวระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกลับมาจัดการกับมะเร็งได้และทำให้มะเร็งเนี่ยมันถูกจัดการออกไปในที่สุดเนาะ อันนี้ก็จริงๆฟังดูเหมือน ถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ยวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่น่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดเลยเพราะว่าในสุดแล้วถ้าภูมิคุ้มกันเราจัดการเองเนี่ยมันน่าจะมีทั้งในแง่ของผลการกำจัดมะเร็งแล้วก็ระยะเวลาที่มันจะจะควบคุมโรคหรือว่าทำลายมะเร็งน่าจะยาวนานมากเพราะว่าหลังจากเกิดภูมิคุ้มกันแล้วมันน่าจะปี มีเกิดระบบที่กำจัดมะเร็งไปได้เรื่อยๆนะแต่ในที่สุดเราต้องยอมรับว่าในในชีวิตจริงต้องยอมรับว่ายามอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่มันคงต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆว่าณปัจจุบันมันยังมีทั้งว่าคนไข้หลายคนก็ไม่ได้ตอบสนองแล้วก็คนไข้พอตอบสนองแล้วในสุดบางคนก็มีการดื้อยาได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาการรักษาต่อไป ที่พูดมาทั้งหมดนี้จริงๆเป็นการรักษามะเร็ง ด้วยยาซึ่งเราใช้ในมะเร็งเกือบๆทุกชนิดนะครับในมะเร็งแต่ชนิดเนี่ยแต่ละชนิดก็จะใช้ยาเหล่านี้ในบทบาทที่แตกต่างกันออกไปเนาะ สำหรับในมะเร็งตับเนี่ยจริงๆอย่างที่อาจารย์บรรทูลอาจารย์ณัชชากล่าวไปแล้วนะเราแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมครับก็คือมีมะเร็งตับหรือมะเร็งเซลล์ตับแล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีเนาะเราจะพูดไปไปทีละอันแล้วกันนะครับนะ สำหรับอันดับแรกก็คือมะเร็งตับหรือว่ามะเร็งเซลล์ตับนะครับยารักษามะเร็งตับจริงๆณปัจจุบันเนี่ยมีทั้งสามแบบเลยนะครับมีทั้งยามุ่งเป้ายาภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วก็ยาเคมีบำบัดเนาะ ตามรูปนี้นะครับจะเห็นว่าณปัจจุบันต้องยอมรับว่าบทบาทของยาเนี่ยจะอยู่ที่ยามุ่งเป้าแล้วก็ยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับเพราะว่าโดยข้อมูลการศึกษาวิจัยเนี่ยมันบอกว่ายาทั้งสองตัวเนี่ยได้ผลดีกว่าในขณะที่ยาเคมีบำบัดเนี่ยได้ผลบ้างแต่ว่ามีบทบาทค่อนข้างน้อยณปัจจุบันเนื่องจากประสิทธิภาพไม่ได้ดีมากแล้วก็ดูเหมือนก็ต้องมีมันมีอาการข้างเคียงที่เยอะพอสมควรด้วยนะครับนะ คราวนี้ยามุ่งเป้ากับยาภูมิคุ้มกันในในมะเร็งตับเนี่ยยามุ่งเป้าหลักๆเนี่ยกลไกที่ที่เขาเอามาใช้ในมะเร็งตับเนี่ยเป็นเพราะว่ามะเร็งตับเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงเยอะอย่างที่ตะกี้อาจารย์ณัชชาบอกว่าเราไปอุดเส้นเลือดเราไปให้อะไรกับเรื่องของเส้นเลือดมันก็สามารถรักษามะเร็งตับได้เนี่ยปรากฏว่าเราก็บอกว่าด้วยการที่มันมีเลือดมาเลี้ยงเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นยามุ่งเป้าที่ไปเป็นยาที่ต่อต้านเส้นเลือดเนี่ยก็จะสามารถเอามารักษามะเร็งตับได้เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นยากลุ่มนี้ที่เรามาใช้ในการรักษามะเร็งตับส่วนยาภูมิคุ้มกันบำบัดก็จะเป็นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับนะว่าเราก็เป็นลักษณะของยาที่ไปทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยกลับมาจัดการกับตัวมะเร็งได้อีกเนาะ คราวนี้ณปัจจุบันเราสามารถใช้ยาเหล่านี้ทั้งสามกลุ่มเนี่ยก็ในคนไข้แต่ละคนได้เลยแต่ต้องยอมรับว่าโดยข้อมูลณปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนี้นะครับว่า ในในแผนภูมินี้ให้ดูนะมันจะมียาเคมีบำบัดยาภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วก็ยามุ่งเป้าและอันสุดท้ายเลยก็คือเป็นการให้ร่วมกันนะก็คือเป็นยามุ่งเป้าร่วมกับยาภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งถ้าดูตามตาม ไดอะแกรมนี้เห็นว่าอันนี้ก็จะได้ยาเคมีบำบัดนี้จะได้ประสิทธิภาพน้อยที่สุดนะ ไอ้แท่งสีฟ้าคืออัตราการตอบสนองนะครับแท่งสีส้มเนี่ยคือระยะเวลาการรอดชีพนะครับเห็นว่ายาเคมีบำบัดเนี่ยประสิทธิภาพจะอยู่ประมาณสักราวๆอัตราการตอบสนองอยู่เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เองในขณะที่ ระยะเวลาการรอดชีพเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกจุดสี่ เดือนเนาะแค่หกเดือนเศษๆ จริงๆว่ากันว่าถ้ามะเร็งตับเป็นระยะท้ายๆแล้วเนี่ยไม่สามารถผ่าตัดได้ไม่สามารถไปให้อาจารย์ณัชชาอุดเส้นเลือดหรือจี้ได้เนี่ยโอกาสที่คนไข้จะมี ระยะเวลามีชีวิตอยู่เนี่ยถ้าไม่รับการรักษาอะไรเลยเนี่ยว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นการรักษาดูเหมือนมันก็ดีขึ้นมานิดนึงนะด้วยยาเคมีบำบัดนะครับนะ หกจุดสี่ เดือน แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่กับกับยาเหล่านี้แล้วนะครับคือเรามียาภูมิคุ้มกันแล้วก็ยามุ่งเป้าเนาะจริงๆยามุ่งเป้ามาก่อนนะครับถ้าเราให้ยามุ่งเป้าอย่างเดียวเนี่ยจะได้อัตราการตอบสนองด้วยยาที่เราเชื่อว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะอยู่ประมาณสักเกือบๆร้อยละยี่สิบ ในขณะที่ระยะเวลาการรอดชีพเนี่ยจะขึ้นไปที่ สิบห้าจุดห้า เดือน อันนี้คือเยอะมากเนาะถ้าเราบอกว่าสมัยที่เราไม่มีการรักษาเลยเนี่ยอยู่ประมาณแค่ สี่ห้า เดือนเรามียาเคมีอาจจะขึ้นมาสักหกเดือนเศษๆพอเรามียามุ่งเป้าเนี่ยอาจจะขึ้นมาถึงประมาณนี้นะ สิบห้าจุดห้า เดือนเนาะ ในขณะที่ถ้าเราให้ยาภูมิคุ้มกันอย่างเดียวเนี่ยอัตราการตอบสนองก็จะใกล้ๆกันแหละประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันระยะเวลาการรอดชีพก็อยู่ประมาณสัก สิบหกจุดสี่ เดือนนะปีเศษๆเหมือนกันซึ่งก็ก็ดีกว่าสมัยก่อนแหละแต่ดูเหมือนณปัจจุบันต้องยอมรับแหละครับว่าถ้าเราให้ยาร่วมกันได้ก็คือทั้งยามุ่งเป้าและยาภูมิคุ้มกันเนี่ยเราน่าจะได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับเนาะอัตราการตอบสนองอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เวลาเราพูดอัตราการตอบสนองหมายถึงว่าก้อนมันยุบลงเยอะๆนะยุบแบบวัดได้เลยว่ามันยุบลงเยอะๆส่วนใหญ่เช่นว่ายุบไปอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะนะอย่างนั้นก็จะบอกว่าอย่างนี้คือเรียกว่าเป็นอัตราการตอบสนองนะครับ ส่วน ระยะเวลาการรอดชีวิตประมาณสักสิบเก้าเดือนเนาะซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะคือคือณปัจจุบันเราเชื่อว่าถ้าเรารักษามะเร็งด้วยยาเท่าที่เรามีอยู่ได้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเราอาจจะทำให้คนไข้มีชีวิตอยู่เกือบเกือบสองปีนะถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่อาจจะได้ไม่ถึงหกเดือนนะครับนะ อ่ะอย่างไรก็ตามเราก็พูด ถึงผลการรักษานะพูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะนะแต่สิ่งที่เราต้องต้องระวังหรือว่าต้องคำนึงถึงนะก็คือสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่ามันมาพร้อมกับราคาเนาะอันนี้ก็คือราคายานะครับ ก็อันนี้ถ้าเราคิดกันทั้งคอร์สคร่าวๆนะโดยเฉลี่ยแล้วกันนะครับนะยาเคมีบำบัดนี่จะถูกที่สุดแหละก็ตามราคาเขาเนาะ ก็ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทนะถ้าเราคิดทั้งคอร์สนะครับแต่พอเราใช้ยาภูมิคุ้มกันหรือยามุ่งเป้าขึ้นมาเนี่ยมันก็ผิดกันไปเลยเนาะเราอยากได้การรักษาดีขึ้นปรากฏมามาพร้อมกับราคาที่มากมายนะครับนะ ยามุ่งเป้าปัจจุบันด้วยราคาที่คิดว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองแสนแปดหมื่น นะครับต่อตลอดคอร์สนะคร่าวๆประมาณนี้ นะฮะที่ถ้าเป็นยาภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่แสน แต่เราอยากได้ดีที่สุดเนาะ ดีสุดนี่เลยเนาะ เจ็ดแสนนะครับนะก็ประมาณ เจ็ดแสน บาทปัจจุบันจริงๆเนี่ยสิทธิการรักษาที่เรามีอยู่จริงๆนะไม่สามารถครอบคลุมการรักษาเหล่านี้ได้เลยนะครับนะ ที่เรามีสิทธิการรักษาอยู่ถ้าเป็นเบิกราชการเนี่ยน่าจะเบิกยามุ่งเป้าได้อยู่เนาะยามุ่งเป้าก็จะอยู่ราวๆนี้แหละที่เขาให้เบิกนะครับนะขณะที่ยาภูมิคุ้มกันเนี่ยยังไม่สามารถเบิกได้ในสิทธิราชการนะครับส่วนสิทธิ์สามสิบบาทเนี่ยณปัจจุบันแม้แต่ยาเคมีบำบัดเองเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ครอบคลุมนะครับนะก็จะต้องคนไข้ต้องจ่ายค่ายาเองเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะเวลาถ้าเราคิดว่าจะให้ยารักษาในคนไข้มะเร็งตับนะครับนะ อ่ะถัดมาคืออาการข้างเคียงนะทุกคนก็ต้องอยากรู้ว่าแล้วให้ยาเหล่านี้แล้วมีอาการข้างเคียงอะไรบ้างนะครับนะ ยามุ่งเป้านะก็จะมีอาการตามลักษณะยานะครับดูเหมือนว่ายากลุ่มนี้จะมีอาการเหล่านี้แหละคือมีอาการมือเท้าได้กลุ่มอาการมือเท้าคือจะมีมือเท้าบวมแดงลอกได้เจ็บได้เนาะอาจจะมีความดันโลหิตสูงได้เพราะมันเป็นยาต้านเส้นเลือดนะครับมีอาการอ่อนเพลียมีเบื่ออาหารได้นะ แล้วยาภูมิคุ้มกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันที่มันมีผลต่ออวัยวะปกติของเรานะอย่างเช่นว่าอาจจะมีไทรอยด์ผิดปกติได้มีตับอักเสบได้หรือมีผื่นได้ก็ต้องคอยติดตามอาการเหล่านี้ด้วยเวลาเราให้การรักษานะครับส่วนยาเคมีบำบัดนี่น่าน่าจะมาเยอะสุดนะมีเม็ดเลือดต่ำท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารก็ว่าไปเนาะ จริงๆโดยรวมอาการข้างเคียงเราก็มักจะบอกแหละว่าเราก็สามารถจัดการดูแลได้เราก็จะต้องคอยติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับถ้ามีอาการเหล่านี้เราก็ต้องจัดการไปนะครับเนาะ ก็เวลาเราจะรักษาเราคงต้องดูตามนี้ครับว่า จริงๆเขามีข้อบ่งใช้ที่จะให้อยู่หรือเปล่านะข้อบ่งใช้ที่สำคัญก็คือว่าต้องเป็นมะเร็งตับระยะท้ายนะปัจจุบันเนาะณปัจจุบันบทบาทของเราอยู่ที่ระยะท้ายระยะท้ายคือระยะที่ไม่สามารถผ่าตัดได้แล้วอาจารย์ณัชชาก็บอกว่าก็ไม่สามารถให้การรักษาเฉพาะที่ได้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาที่ยาแล้วล่ะ ก็ระยะท้ายจะเป็นระยะที่ดูเหมือนมะเร็งมันจะกินเส้นเลือดไปเยอะแล้วแล้วก็มันกระจายไปที่อื่นนะครับเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าที่เราให้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลของคนไข้ที่แข็งแรงเนาะ คนไข้ต้องแข็งแรงนะถ้าคนไข้แบบนอนเตียงหามกันมาเลยเนี่ยแล้วจะมาหวังว่าให้ยาแล้วจะอยู่สองปีนี่ก็เป็นไปได้ยากนะครับนะแล้วก็ตับเหมือนเดิมนะอย่างที่อาจารย์ณัชชาอาจารย์เกษรินบอกนะก็คือว่ามันสองโรคนะครับนะ เราต้องดูด้วยว่าตับดีอยู่นะครับคำว่าตับยังดีอยู่เนี่ยคือคนไข้เป็นตับแข็งก็จริงแต่ว่าการทำงานของตับจะต้องยังดีอยู่สามารถรับยาการรักษาที่เราบอกไปได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูปัจจัยเหล่านี้เราถึงตัดสินใจว่าคนไข้คนนั้นสมควรจะให้รับการรักษาด้วยยาอย่างที่กล่าวไปหรือเปล่านะครับนะ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะครับมะเร็งท่อน้ำดีก็จะมียาเหมือนกันนะครับยาทั้งสามกลุ่มนะแต่เห็นว่ามาอันดับหนึ่งตอนนี้ต้องเป็นยาเคมีบำบัดนะครับยาเคมีบำบัดก็เป็นยาที่มีบทบาทหลักในการรักษามะเร็งท่อน้ำดีนะครับในขณะที่ยามุ่งเป้าแล้วก็ยาภูมิคุ้มกันที่กล่าวไปนี่มีบทบาทค่อนข้างน้อยนะปัจจุบันนะครับนะ ยาเคมีบำบัดณปัจจุบันนี้มีบทบาททั้งในระยะต้นแล้วก็ระยะท้ายนะครับนะระยะต้นก็คือถ้าอาจารย์บรรทูลผ่าไปแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราดูนะว่าในมะเร็งท่อน้ำดีที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมีความจำเป็นต้องให้รับการรักษาเสริมหรือเปล่าถ้าเราดูแล้วว่ามีความเสี่ยงที่โรคจะกลับมาเป็นซ้ำอยู่พอสมควรเนี่ยแล้วคนไข้สามารถรับยาได้เราก็จะพิจารณาให้ยาเคมีบำบัด ทั้งนี้ก็เพื่อเสริมการรักษาให้โอกาสที่มะเร็งจะหายขาดเนี่ยมีเยอะมากขึ้นเนาะซึ่งข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่ามันสามารถเพิ่มระยะเวลาการรอดชีพนะครับจากประมาณสักสามปีเนี่ยขึ้นเป็นประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีได้นะก็ ก็จริงๆเราก็ถือว่าเยอะแล้วก็ยาเหมือนมันก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงรุนแรงมากเอาจริงเป็นยาเคมีบำบัดตัวเดียวเป็นยารับประทานด้วยนะครับ เนี่ยที่ถ้าเป็นระยะท้ายระยะท้ายคือผ่าตัดไม่ได้แล้วถ้าผ่าตัดไม่ได้ก็ต้องมาที่เราแหละเนาะอันนี้ยาณปัจจุบันก็เป็นการรักษาหลักแต่ว่าเป็นการรักษาเพื่อบรรเทาอาการแล้วก็ควบคุมโรคนะครับปัจจุบันยาสูตรมาตรฐานที่มีอยู่เนี่ยสามารถเพิ่มระยะเวลาการรอดชีพจากแปดเดือนนะขึ้นไปประมาณสักเกือบเกือบปีหนึ่งเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดีมากเท่าๆกับในมะเร็งตับนะแต่เราก็เชื่อว่าอนาคตเราน่าจะพัฒนาไปได้ดีกว่านี้นะครับนะ อ่ะยามุ่งเป้าเราบอกไปแล้วนะว่าจริงๆมันมียามุ่งเป้าด้วยนะครับในในมะเร็งท่อน้ำดีนะ ก็อย่างที่ที่ตะกี้อาจารย์บรรทุนบอกไปแล้วว่าในมะเร็งท่อน้ำดีเราอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มที่เป็นมะเร็งที่อยู่ในตับกับมะเร็งที่อยู่นอกตับเนาะซึ่งปรากฏว่ามะเร็งที่อยู่ในตับมะเร็งที่อยู่นอกตับเนี่ยมันจะมียีนหรือความผิดปกติในระดับโมเลกุลที่แตกต่างกันนะเช่นไอตัวยีนที่ว่านี้คือที่ list มาในนี้ สามสี่ อันนี้คือเป็นยีนที่เราสามารถมียามุ่งเป้าจัดการเขาได้เนาะมันก็จะมีแค่คนไข้กลุ่มนี้แหละที่เราสามารถพิจารณายามุ่งเป้าได้เนาะจริงๆถ้าดูตามข้อมูลเนี่ยประมาณว่าหนึ่งในสามของคนไข้มะเร็งที่อยู่ในตับมะเร็งท่อน้ำดีที่อยู่ในตับเนี่ยจะมียามุ่งเป้าพิจารณาได้นะครับที่ถ้าเป็นนอกตับเนี่ยจะมีประมาณสักร้อยละสิบแหละที่มีตัว เฮอร์ ทู ที่เราอาจจะสามารถพิจารณายามุ่งเป้าได้ แต่ว่าข่าวร้ายคือว่า ไอ้มะเร็งตับไอ้มะเร็งท่อน้ำดีที่อยู่ในตับที่เราบอกว่า สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่งในสามอาจจะใช้ยามุ่งเป้าได้เนี่ยปรากฏว่าถ้าเป็นมะเร็งบ้านเรามะเร็งท่อน้ำดีในบ้านเราเนี่ยโอกาสจะเจอเนี่ยไม่เกินร้อยละสามนะครับซึ่งก็เลยทำให้โอกาสที่เราใช้ยามุ่งเป้าเราได้ผลดีในมะเร็งท่อน้ำดีก็เลยน้อยไปหน่อยเนาะซึ่งนี้ก็ต้องหวังจากจาก หมอหรือว่านักวิจัยหรือหรือข้อมูลของเราเองแหละเพื่อเราจะได้หาข้อมูลว่าแล้วเราจริงๆแล้วเราควรจะมียามุ่งเป้าอะไรที่จัดการมะเร็งที่มันอยู่กับบ้านเราได้หรือเปล่าที่จะดีกว่ารอข้อมูลจากฝรั่งนะครับนะ อ่ะสุดท้ายเลยยาภูมิคุ้มกันมีไหมเนาะยาภูมิคุ้มกันมีบทบาทในมะเร็งท่อน้ำดีหรือเปล่านะข้อมูลวิจัยล่าสุดนะครับบอกว่าจริงๆเราสามารถใช้ยาภูมิคุ้มกันได้เหมือนที่มะเร็งตับใช้เหมือนกันแต่ว่าใช้เดี่ยวๆดูเหมือนไม่ได้ผลดีนะครับเราต้องไปให้ร่วมกับยาเคมีบำบัดนะปรากฏว่าถ้าให้ร่วมกับยาเคมีบำบัดเนี่ยมันจะเพิ่ม ระยะเวลาการรอดชีพ แบบปลอดโรคนะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบบปลอดโรคปลอดโรคคือว่าไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นของโรคนะจากประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด เดือนกลายเป็น เจ็ดจุดสอง เดือนนะครับซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่ามันก็เป็นตัวเลขที่ที่ไม่เยอะเนาะ ห้าจุดเจ็ด เดือนกลายเป็น เจ็ดจุดสอง เดือนก็ไม่ได้เยอะมากเราก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันบทบาทของยาภูมิคุ้มกันในมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับนะ ก็คิดว่าโดยสรุปก็จะประมาณนี้นะครับว่าจริงๆยาเราสามารถพิจารณาได้แต่ว่าโรคแต่ละโรคไม่เหมือนกันแล้วก็ดูเหมือนคนไข้ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเขาเหมาะสมที่จะสามารถให้ยาไหมแล้วก็ อุปสรรคที่สำคัญสำหรับมะเร็งตับตอนนี้คือเป็นเรื่องราคาค่ายานะเรามียาที่ดีแต่ว่าดูเหมือนว่าค่ายาเป็นอุปสรรคที่สำคัญในการเข้าถึงยาของคนไข้ส่วนมะเร็งท่อน้ำดีก็จะเป็นเรื่องของ ว่าณปัจจุบันยาที่มีอยู่ประสิทธิภาพอาจจะยังไม่ดีมากนักก็จำเป็นต้องพัฒนาต่อไปครับฮะขอบคุณครับ